หนูเคยโดนพ่อเลี้ยงเขาอะค่ะลวนลามหลายครั้งมากๆเขารับรู้ทุกอย่างแต่ว่าเขาไม่เคยปกป้องอะไรหนูเลยเคยมีหนักที่สุดก็คือแบบกระชากหัวหนูลงมาแล้วก็โยนเสื้อผ้าหนูทิ้งเขาก็ได้แต่บอกว่าถ้ามึงไม่ไหวมึงก็ไปสิมึงจะอยู่กับกูทำไมซึ่งด้วยความที่ว่าตอนนั้นเรารักมาก
อืม อือฮึ
ก็เลยแบบเรายอมโดนก็ได้เพราะว่าคำว่ารัก
อืม
หนูได้
อะฮะ
คบกับคนหนึ่งอยู่ค่ะ คือคบกันมาประมาณ4ปีกว่า อยู่ด้วยกันแบบปกติมาโดยตลอด จนมาช่วง2ปีหลังมานี้ที่ว่าออกมาใช้ชีวิตด้วยกัน2คน แฟนหนูเขาค่อนข้างที่จะแบบติดแม่อะค่ะ ติดครอบครัวฟังครอบครัวมากกว่า แล้วพอช่วงหลังๆมานี้หนูมาจับได้ว่าเขาคุยกับคนในเกม ก่อนที่ว่าจะมาคุยกับคนในเกมคือมีปัญหาเรื่องที่ว่าเขาไม่ทำงานและหนูทำงานคนเดียว เมื่อก่อนหนูเลี้ยงเขาแบบมาตลอดคือให้เงินเขาใช้ แต่แบบพอหนูมาจับได้ว่าเขานอกใจอย่างเงี้ยค่ะกลับกลายเป็นว่าเขามาโทษหนูว่าหนูผิดที่ว่าหนูเป็นคนที่แบบปากไม่ดีอะไรเงี้ยมันติดอยู่ในใจอะพี่ที่ว่าทำไมเขาต้องมาโทษหนูทั้งที่ว่าหนูดีกับเขามาตลอดดีกับครอบครัวเขามาตลอดไม่เคยทำร้ายจิตใจอะไรเขาเลยยังเสียใจอยู่แล้วพอมันเลิกกันไปหนูยังอยากให้เขากลับมาตอนแรกเขาบล็อกเฟซหนูไปไม่ได้ต่ออะไรกับเขาอีกจนหนูทักไปง้อเขาที่ไลน์หนูตื้อเขามาตลอดถามว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์จะเลิกหรือว่าจะอะไรยังไงถ้าไม่รักหนูแล้วให้บอกพูดกับหนูหนูจะได้ไปแต่กลับกลายเป็นว่าเขาบอกว่าเขาขอเวลาก่อนยังรักยังอยากมีหนูหนูก็เลยคิดว่าเขาคงยื้อหนูเอาไว้อยู่ด้วยคำพูดว่าเขายังรักหนูก็เลยไม่ไปไหนใจหนูไขว้เขวที่ว่า100%อยากกลับไปหาเขาแต่ว่าก็ยังมีแอบคิดว่าถ้ากลับไปแล้วก็คงจะเจอปัญหาเดิมๆที่ว่าเขาไม่ได้ทำงานทำการและหนูจะต้องมานั่งเลี้ยงครอบครัวเขาด้วยเลี้ยงครอบครัวหนูด้วยหนูก็คงจะไม่ไหว
อืม อือฮึ อืม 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 อืม
หนูอยากได้คำปรึกษาที่ว่าหนูควรจะตัดใจยังไงดีหนูอยากบอกเขาไปเลยแต่ว่าใจหนูก็ไม่กล้า
โอเค ก่อนอื่นอะนะผมอยากให้คุณพีเนี่ยลองมองก่อนนะว่าจริงๆแล้วอะคนที่ควรจะง้อเราอะมันต้องเป็นเขานะเพราะว่าคนที่เป็นฝ่ายนอกใจไปเนี่ยก็คือเขาแล้วมันมีอะไรที่เราต้องไปง้อเขาอะจริงไหม
ค่ะ ค่ะ มันก็ใช่
พอตัวเองไปทำแย่ๆมาแล้วก็มากล่าวโทษเราว่าเป็นเพราะเราเป็นต้นเหตุเหมือนกับว่าเอาความผิดทุกอย่างมาลงที่เราหมดเลยทั้งๆที่ที่ผ่านมาเราก็ดีกับเขาดูแลเขาเกินหน้าที่ด้วยซ้ำดูแลในส่วนที่เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาควรจะทำด้วยซ้ำแต่ว่าเรากลับทำดีเกินหน้าที่ตรงนั้นไปแล้วเขากลับไม่เห็นคุณค่าอีกไม่เห็นคุณค่าไม่พอแถมยังนอกใจเราอีกนอกใจไม่พอแถมยังมาโทษว่าเราเป็นต้นเหตุแห่งความผิดทุกอย่างอีกคือเขาแย่ขนาดนี้แล้วเรายังกลับไปง้อเขาอีกเหรอง้อด้วยเหตุผลอะไร
ใช่ ค่ะ ค่ะ คือ ด้วยความรักด้วยค่ะแล้วก็ความผูกพันที่ว่าคือหนูไม่เคยคบกับใครถึงเดือนเลยแล้วก็ไม่เคยไปกินอยู่กับเขาเลยแต่คือการที่อยู่กับเขามาตลอดคือหนูผิดหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องเล็กๆน้อยๆคือหนูผิดหมดเคยมีหนักที่สุดก็คือแบบกระชากหัวหนูลงมาแล้วก็โยนเสื้อผ้าหนูทิ้งครอบครัวเขาก็มีการพูดว่าถ้าจะทำตัวไม่ดีให้ไปทำตัวข้างนอกแต่คือไม่ห้ามไม่สนใจที่ว่าหนูโดนทำร้ายร่างกายคือที่ผ่านมามันหนูโดนอะไรมาเยอะมากจริงๆแล้วก็หนูเคยโดนพ่อเลี้ยงเขาอะค่ะลวนลามหลายครั้งมากๆโดนทั้งต่อหน้าเขาลับหลังเขาหนูโดนมาตลอดเคยถึงขั้นว่านั่งรถมอไซค์ด้วยกันอาสามาเขาเอามือของเขาอะค่ะมาจับตรง
อืม อืม อือฮึ อืม
นั้นของหนู
อืม อือๆๆ
แล้วหนูก็เลยเอามือเขาเนี่ยค่ะมาปิดเอาไว้
อืม
ซึ่งเขากระชากออกเขารับรู้ทุกอย่างแต่ว่าเขาไม่เคยปกป้องอะไรหนูเลยเขาก็ได้แต่บอกว่าถ้ามึงไม่ไหวมึงก็ไปสิมึงจะอยู่กับกูทำไมซึ่งด้วยความที่ว่าตอนนั้นเรารักมาก
อืม อือฮึ
ก็เลยแบบเรายอมโดนก็ได้เพราะว่าคำว่ารัก
อืม จริงๆแล้วเนี่ยผมฟังแล้วผมก็รู้สึกแบบคือคุณภาพต่ำมากอะผู้ชายคนเนี้ยแล้วครอบครัวเขาก็แบบแย่และตัวเขาก็ไม่มีการปกป้องอะไรเราเลยในฐานะที่แฟนควรทำแล้วเราดูแลครอบครัวแฟนด้วยเนาะแทนที่เขาจะปฏิบัติกับเราแบบดีๆแต่ว่าก็ไม่ผมรู้สึกว่าแบบเราควรเอาชีวิตของเรามาอยู่ในจุดๆนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เลยค่ะ
ถ้าคำตอบเราคือไม่อะเราก็พยายามเอาตัวเองออกมาดีกว่าถึงแม้เราจะรักเขารักแบบไร้เหตุผลรักแบบไร้เงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่เถอะเราพยายามเอาตัวเองออกมาดีกว่าเพื่อให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีชีวิตที่มันดีขึ้นพยายามกลับมารักตัวเองบ้างภูมิใจในตัวเองบ้างเห็นคุณค่าในตัวเองบ้างเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบเห็นคุณค่าตัวเองมากพออะเราเจอการกระทำแบบนั้นนะไม่ว่าจะเป็นการลวนลามทำร้ายร่างกายนอกใจอะไรก็แล้วแต่เราจะเกิดความรู้สึกกับตัวเองเลยว่าจุดๆนี้ฉันรับไม่ได้ถ้าเรารู้ว่าเราออกไปเราจะเจอชีวิตที่ดีกว่านี้เราก็คงออกไปแล้วแต่เพราะเรายังทนอยู่อย่างเงี้ยแปลว่าบางทีอาจจะมาจากความคิดที่ว่าเราคิดว่าเราอาจจะหาดีกว่านี้ไม่ได้หรือเปล่าโดยที่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะหลายๆเรื่องเขาก็มีข้อดีก็ปล่อยพวกมันไปสิ
อะไรดีครับอะไรที่เขาดีเหรอบอกหน่อยดิ
หนูมีปัญหากับครอบครัวและเขาเป็นคนดึงหนูออกมาจากจุดเนี้ย
อือฮึโอเค
ได้เวลาหนูโดนไล่ออกจากบ้านหนูไม่มีที่ไปและหนูก็จะมีแค่เขาคนเดียว
โอเค ระหว่างอยู่กับแฟนเนี่ยกับอยู่กับบ้านเราเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าอันไหนดีกว่ากันครับคุณภาพชีวิต
ค่ะ ค่ะ อยู่บ้านค่ะอยู่บ้าน
อยู่บ้านดีกว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าสถานการณ์ชีวิตเรา มันเหมือนแบบหนีเสือปะจระเข้อยู่ตลอดเวลาผมอยากให้คุณพีพยายามเอาตรงเนี้ยเป็นแรงผลักดันในการพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ดีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะแบบขยันทำงานมากขึ้น หาความรู้มากขึ้น หรือแบบทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราสามารถหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ไปใช้ชีวิตที่เราอยากใช้ ต้องพยายามวางแผนอนาคตของตัวเองให้ดี เพราะว่าถ้าเราสามารถทำอนาคตของตัวเองให้ดีขึ้นได้ โอกาสที่เราจะมีชีวิตคู่ที่มันดีกว่านี้มันก็จะมีได้มากขึ้น แต่ในกรณีตรงนี้เราอาจจะยังมีตัวเลือกไม่เยอะ แล้วเราก็พอใจกับอะไรที่มันไม่ได้ดีมันก็ทำให้ชีวิตเราย่ำอยู่กับที่แบบเนี้ยถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่
พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะไปเจอสังคมที่ดีขึ้น แล้วก็หาคู่ได้ดีขึ้นได้งั้นตอนเนี้ยไม่ต้องไปคิดเรื่องแฟนเก่าแล้ว
ค่ะ
คือไม่ว่าจะดีอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วข้อเสียมันเยอะกว่า ปล่อยมันไปเถอะ ทำคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดี ไปมีชีวิตดีๆ ไปเจอคนใหม่ๆที่ดี เนาะเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับใครครับที่เจอปัญหาเรื่องความรักนะครับ แล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบหาทางออกไม่ได้ มืดแปดด้าน ไม่รู้จะปรึกษาใครดี และอยากจะปรึกษาแบบ private ส่วนตัวเป็นความลับนะครับ คุณสามารถทักปรึกษาผมแบบส่วนตัวได้ที่ LINE @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ แล้วพบกันครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้ครับ พบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับถ้าอยากปรึกษาเรื่องความรักนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ